สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ BB Farm ครับอยู่ทาง อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดครับเป็นครั้งแรกที่เขามาไทยแต่พอของฟาร์มนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวครับ FC เขาหน่อยครับ
ค่ะบีบีฟาร์มจ้าตั้งอยู่บ้านโนนปลาเข็งอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
นี่ครับเพิ่นติดต่อผมตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว เพิ่งได้คิวกันครับเพิ่งได้คิวกันได้
ค่ะ
ติดต่อกันหา3-4มื้อที่แล้วแล้วก็มาเลยครับมีคิวให้กลับมาเลย นี่ครับ เป็นคลิปแรก กลับมาขอ FC น้ำพ่อแม่พี่น้องช่องคนอีสานพาม่วนครับเพิ่นว่าผมกับเบิ้งควายเพิ่นแล้วเป็นตาซื้อทุกโต
ค่ะ
เบิ้งควายเพิ่นแล้วมาตรฐานสูงเพิ่นกะทายทำอยู่ช่องอื่นอยู่ครับแล้วก็มีเครดิตหน้าเฟซเยอะแยะครับว่องๆวันนั้นแล้วก่อนที่ผมสิเข้ามาทายทำ เชื่อได้เลยครับว่ามั่นใจได้เลยว่าตรงปกทุกตัวรับประกันทุกตัวคือกันกับที่ผมไปทายทุกฟาร์มครับ อ่ะตัวแรกแรงเย็นครับ
ค่ะตัวแรกเป็นลูกสาวเก้าเจริญค่ะ
ครับ
ลูกสาวเก้าเจริญสูง134อายุ15เดือนค่ะ
ผู้ถือว่ามาดีอยู่ดิ134 15 เดือนเราหน้าตาทางเขา อัตลักษณ์ควายไทย งามตัวนี้เด่นที่หน้าตาเรากะอัตลักษณ์เป็นเนี่ยคออ่องนี่คือว่าอ่องใหญ่ขาวแบบชมพูเลย
ค่ะ
อ่องงามมากๆครับตัวนี้ ถือว่า อ่องคองามคักนี่ แล้วก็หนังหนา เงาเบื้องด้านข้างครับ นี่ครับอุ้ยงามครับแม่นี่เบื้องครับสีสวยสีออกเหลาจังน้อยนี่ครับลำเนื้อลำตัว smooth ท้ายสวยครับ เบิ้งครับ เป็นโตปลาคอเลยครับนี่ ท้ายสวยๆเต็มๆครับเงาหางใหญ่ๆหางยาวเลยคอคุณนะครับ ยืนหันละครับเบิ้งครับ โตปลาคอกลมอุดหลุดเลยครับนี่ โอ้งามขาหลังน้อยนึงครับ หู้เชียงนี่ครับ เบิ้งจับได้ใบใดที่ผมให้เจ้าของควายเพิ่นจับก็คือเขาเบิ้งความหู้ความเชื่องน้ำเพื่อพ่อพี่น้องเขาซื้อไปเขาก็สิจับได้ใบใดแต่นี่เป็นผู้หญิงที่ครับนี่ ยังจับได้ใบได้ขนาดนี้ครับเอายางวนให้พี่น้องเขาเบิ้งแล้วครับ
มาลูกมา
ยางวนเลยครับ จุงยางเลย เป็นเสียกอยู่ครับนี่ งามยางวนลงไปเลย ฝากติดตามให้จบคลิปครับบอกไว้เลยว่ามือนี้หลายตัวเอายางลงไปครับยางลงไปเลย8รายการครับมือนี้ แล้วราคาเกษตรกรราคาเอาใจ FC ผมมาคลิปแรกก็พยายามเอาใจ FC ไว้กำไรก็บ่ต้องเอาหลายผมบอกเลยว่าบ่ต้องเอาหลายแล้วก็จัดโปรโมชั่นให้พ่อพี่น้องเขาพร้อมคลิปแรก
ค่ะ
ต่อไปเขาสิได้มาถ่ายทำกันดูนั่นแหละครับสวยเลยครับนั่นแหละ หันหน้ามาหน่อยนึง สวยครับ
ถอยลูกถอย
เบิ้งครับงามครับสาวนี่แบงค์อะไรครับ
เปิดแบงค์ไว้55,000 บาทค่ะ
พอซื้ออีกแล้วครับงาม งามครับแม่นี่เบิ้งครับแนะนำเลยอัตลักษณ์ชัดเจนคออ่องสวยมากๆครับตัวนี้ แล้วก็สีดอกเล้าผิวสวยแข้งขาดีกระดูกใหญ่ท้ายสวยครับ พันธุกรรมดี นี่ครับโอ้โหงาม งามมากๆครับโอเคครับตัวต่อไปเลยครับ ครับตัวที่สองไหลอย่างไรครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกเบิ่มพันล้านจ้า
ลูกเบิ่มพันล้าน
ค่ะ
ลูกสาวเบิ่มพันล้านเนาะ
จ้า
อายุจักเดือนครับ
อายุ7 เดือน
สูงเท่าไรครับ
สูง121ค่ะ
นี่ครับเบื้องลำเนื้อลำโตมัน ยาวอ่างลึกลำเนื้อลำโต smooth เลยครับนี่สีสวยอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนเลยครับ เบิ้งครับเอาทั้งหนาเบิ้งยังไงครับทั้งหนา นี่ครับหน้าตา หนัก เขากระบาลเปิดกว้างครับนี่ อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนครับตาแต้มแจ่มจำคออ่องคอผูกโบเลยครับเอือกหมักเผาหนาๆนี่ครับเอายางบนให้พ่อแม่พี่น้องเขาเบิ้งครับ เจ้าเนื้อเจ้าหนังนี่แล้วครับสายเบิ่ม อ่างครับสาวน้อยตัวนี้7 เดือนเนาะ
ค่ะ7 เดือน
นี่ครับเบิ้งท้ายอู้เงาหางง่ายๆท้าย ยาวเลยคอเลยครับ ท้ายเต็มเต็มครับ หนาครับตัวนี้ เอายางบนมาครับให้พี่น้องครับเบิ้ง นี่ครับ นั่นละครับจอดทันละนี่ อ่างยาวสวยกระดูกแข้งขาใหญ่ท้ายสวยครับท้ายเต็มดี แบงค์อะไรครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้32,000 บาทค่ะ
32,000
ค่ะ
พอซื้อครับนี่พอซื้อมากๆเลยครับนี่เบิ้งครับ ผู้ใดหา อนาคตแม่บอกแม่พันธุ์หรือเอาไปเลี้ยงครับตัวนี้แนะนำเลยครับ หนังหนาซ่าใหญ่ครับ เอกสารใบเกิดมีเนาะตัวนี้เนาะ
ครบค่ะ
นี่ครับ โอเคครับตัวต่อไปเลยครับ ตัวที่สามเขาครับไรอย่างไรครับ
ค่ะตัวนี้เป็นลูกสาวกองฟ้าค่ะ
ลูกสาวเจ้ากองฟ้า
ค่ะ
อายุยักเดือนครับ
อายุ7 เดือนเหมือนกันค่ะ
7 เดือนทอกันครับตัวที่สองเขาเลยครับ
ค่ะ สูง121ค่ะ
121กับสูงสูสีกัน
สูสีกันค่ะ
สูงสูสีกันครับเบิ้งเพื่อผู้ใดอยากยกคูแนะนำเลยครับผู้ใดอยากยกคูเบิ้งครับอัตลักษณ์ควายไทย ชัดเจน
ค่ะ
ควายน้อยอยู่ครับขนควายน้อยอยู่ขนน้ำนมอยู่ตาแต้มแจ่มจำคออ่องถุงน่องขาวตัวนี้คอขายาวตัวนี้ได้ หน้าตาสวย เอาเบื้องด้านข้างครับ เบิ้งใจกันครับแม่ที่สองเขาแม่สองสาวหน่อยก็สิได้อ้างได้ลึกตัวนี้สิได้สูงโย่งขายาว สีออกดอกแล้วครับตัวนี้เบิ้งครับ สวยครับยืนดีแข้งขาดีเอ้ายางเลยครับยางวนพอมีพี่น้องเขาเบิ้ง ควายน้อยขนน้ำนมอยู่ครับเขาก็ เบิ้งภาพรวมๆนี่ครับ นี่ครับเบิ้งท้ายเบิ้งหาง ยืนด้านข้างครับยืนหันแล้วครับนี่ไปไหนครับยืนสวยยืนจิกดีพร้อมครับ แบงค์อะไรครับตัวนี้
เปิดไว้ซ้ำกันค่ะ32,000 บาทค่ะ
ซ้ำกันเลยครับ ผู้ใดยังยกคู่ต่อไหมครับต่อมาสองตัวหังต่อได้หลายครับ นี่ยกแพ็คคู่ไปเลย เป็นตาเลี่ยงครับอนาคตดีเลยทั้งสองตัวเลยครับผู้ใดเอาไปต่อก็มีกำไรครับต่อมาเลยครับทั้งสองตัว นี่ครับสวยครับตัวนี้ก็สวย หนางามได้แหละตัวนี้ กล้วยน้อยอยู่ครับ โอเคครับตัวต่อไปแล้วครับ ตัวที่สี่เป็นโค้มแม่ลูก โค้มแม่ลูกรายละเอียดเลยครับว่ารายละเอียดแม่เพิ่นก่อน
ตัวนี้เป็นแม่ลูกลูกผู้นะคะ
ลูกผู้
ค่ะแม่เพิ่นสูง139ค่ะท้อง2 เดือน
ท้องกับ
บิ๊กบุรีรัมย์ค่ะ
เจ้าบิ๊กบุรีรัมย์
จ้ะ
ตรวจท้องแล้วมั้งครับ
ตรวจท้องแล้วเรียบร้อยรับประกันท้องให้ค่ะ
นี่ครับกับเจ้าบิ๊กบุรีรัมย์พอพันแกนแชมป์อีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับเบื้องด้านหน้าก่อนเลยหน้าตาวงเขาสวยอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนครับ นี่ จับได้บายได้หู้กันปาดควายประกวดมานะจับเล่นได้สบายเลยครับแม่นี่
หูค่ะ
เอาเบื้องด้านข้างครับ ชุดนี้ชุด3หัวใจนะครับ แม่ลูกผูครับเบื้องครับ เรื่องโค้งสร้างความยาว บ่ห่วงเลยครับแม่นี่ แม่บอกแม่พันธุ์ หาแบบนี้ครับยาวจัดท่านับสวย ยาวมากครับแม่นี่ ปุ่นจับเล่นได้ นี่ครับเบิ้ง นี่ครับลำเนื้อลำตัวยาวกระดูกแข้งขาใหญ่139 139ครับแต่สายตาเขานี่วันใหญ่ครับวัน140ครับ
ค่ะ
นี่ครับเบิ้ง ควายก็ควายติดทองเราเลี้ยงน้อยครับพีเต็มครับก็นี่ครับสิเป็นโตไม้ได้หรอครับเนี่ยเอายางครับโชว์ท้ายได้ป่ะเนี่ย แม่นี่ได้ความยาวยางวนเลยครับ ยาวอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนบงเขาสวยครับ นี่ครับเบิ้งท้ายเบิ้งหาง ลูกที่เท่าไหร่เฮ้ยในท้องเนี่ย
ลูกที่3ในท้องค่ะ
กำลังดีนะครับกำลังสดเลย
ค่ะ
นี่เนาะลูกซ้ายเพิ่นตัวนี้เนาะ
แม่นค่ะลูกตัวนี้เป็นลูกเก่าเจริญใบหลอดเอกสารครบค่ะ
โอ้กระดูกไงลูกในเบื้องการส่งลูกครับเห็นผลงานเราเบื้องยางรอเลย
ค่ะ รอค่ะทรงลูกดีค่ะ
รอเลยครับหนาตึ๊บเลย เบื้องครับ เอายางเฟียให้เห็นลูกคนน้ำยางเฟียยางเฟียลูกคนไปเพราะว่าลูกคน นี่ครับ ยังน้อยอยู่ครับเดี๋ยวเบื้องหลายๆนี่ครับเบื้องกระดูกแข้งขา เบื้องท้ายเบื้องหางครับ หางยาวเลยคอเลยครับตะหน่อยเลย จอดทันแล้วครับ นี่สวยครับโค้มแม่ลูกชุด3หัวใจ เปิดเท่าไหร่ครับ
คมนี่เปิดไว้69,000 บาทค่ะ
ขอซื้อบ่ซื้อสิเอาไหนครับ
ค่ะซื้อ2ได้3รับประกันท้องให้ค่ะ
แม่นครับราคานี่เอาซื้อถ้าเลี้ยงไปอีก3-4 เดือนนะแม่เป็นทองแง่ก็นี่นะขายราคานี่เลย
แม่นค่ะ
ได้ราคานี่เลยเหรอครับ เราควายกำลังมาดีควายราคากำลังดีเราแม่บอกใส่แง่งสินะครับได้ลูกผูเอกสารชัดเจนทั้งในท้องทั้งตัวติดไปเพราะซื้อมากๆครับ โอเคครับตัวต่อไปแล้วครับ ครับตัวที่หาเขาอะไรอย่างไรครับ
ค่ะตัวนี้เป็นตัวผู้นะคะ
ผูรอเลยครับ
ค่ะตัวผู้ลูกชายเบิ้มพันล้านอายุ8 เดือนจ้ะสูง128ค่ะ
โอ้ยหน้าตารอเลยกระบาลเปิดกว้าง
ค่ะ
เบิ้งครับหน้าผากนี่เพิ่นกว้างกว่าคักเลยโค้นเขาไงแต่ว่าเขาควายน้อยอยู่โค้นเขามันยังมนๆอยู่
ค่ะควายน้อยค่ะคนสีดอกเรา
นี่ครับ สีดอกเล้าครับตาแต้มแก้มจำคออ่องถุงน่องขาวเบิ้งครับคอขาใหญ่ๆ โอ้งามครับรอเลยล่ะเอายางด้วยครับยางโชว์
มาลูกมา
ยางโชว์ครับ หนา ตัวนี้ครับหนาอ่าง ควายน้อยขนน้ำนมอยู่ครับเบิ้งครับขาวจุนพูน นี่ครับเบิ้งไทย นี่ครับ กระดูกแข้งขาใหญ่อ่างลึกเลยครับ ไว้หน่อยอยู่นะครับเพราะกระเจนเป็นบ่ทันได้นิ่งปานใดถึงมันฮ้อน
ค่ะ
เอาใส่ทายทำนี่ 4-5 โมงเช้าเลยครับ พยายามเบิ่งรวมๆครับนี่กระดูกใหญ่ครับตัวนี้เบิ่งครับอ่างลึก ผู้ใดหาพ่อพันธุ์ไปจับสัตว์หรือเอาไปเลี้ยงไปทำผสมครับ ตัวนี้ครับ บ่ผิดหวังครับ เปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้35,000 บาทค่ะ
35,000ครับโอ้พอซื้ออีกแล้วครับ
ค่ะ
บอกแล้วครับว่าคลิปแรกเอา FC น้ำเพิ่น นี่โดนได้คิวเทียครับส่วนที่ใดมาต้อง เอา FC
ค่ะ
เปิดบ่หลายแบ่งกันไปครับ ฝากซื้อฝากเสียงไว้น้ำพ่อแม่พี่น้องเขาครับ นี่ครับให้เบิ้ง งามครับสีดอกเล้าเลยครับ ครับตัวต่อไปนะครับตัวที่6เขาครับไรอย่างไรครับแม่นี่
ค่ะแม่นี่เป็นแม่สาวนะคะ
โอ้ยงามเลย สาวงามเลยครับหมวกเลยตัวนี้งามไรอย่างไรครับ
ค่ะ รายละเอียดผสมรอผ่านรอบค่ะ
ก็พอได้ครับ
ทองกับสร้างอุดรค่ะ
ใส่พอสร้างอุดรไว้จักมือแล้วประมาณจักมือแล้ว
รอผ่านรอบไหมค่ะประมาณ
10กว่าหน่อย
ค่ะ10น้อยๆ
มีเอกสารอยู่เนาะตัวนี้เนาะ
เอกสารครบค่ะ
เพราะว่าเขาว่าถือมาเป็นอย่างนี้ครับควายเขาหลายตัวเขาสิเอาเวลาตรงนั้นมาทายควายเอกสารเดี๋ยววิดีโอคอลมา
เมียน ค่ะ
โทรมาสอบถามว่ามีก็คือมีครับเพราะว่ามันหลายตัว ควายเอาห่อนเท่ากับมาเบิ้งควายดีกว่า ส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
ส่วนสูงสูง140ค่ะ
140 141ด้วยซ้ำครับเพิ่นวัดเมื่อกี้ก็เลยว่า140 100ต่ำๆไปก่อน
ค่ะ
นี่ครับเบื้องหน้าตาทางเขางามเลยครับตัวนี้ งามเลยมีเรามีก่อเลยเหรอครับสาวนี่ นี่ครับตาแต้มแจ่มจำคออ่องทงน่องขาว ป้าถ่วมหัวเลยครับยืนดีเชิดหัวเบาครับยืนงามเลยครับตัวนี้เอาเบื้องด้านข้างครับเบื้องด้านข้าง
หูจ้า
เบื้องครับ140ครับ จัดท่าครับขาหลังน้อยหนึ่ง หนึ่งควายที่ ลึกยาวกระดูกใหญ่เบื้องกระดูกขาครับขาหลังใหญ่ ควายเพิ่นเห็ดผสมมันก็สิบ่พีปานใด
ค่ะ
ถ้าติดท้องมาตัวนี้เนี่ยโอ้ถึงอ่างถึงยาวถึงใหญ่ครับตัวนี้ กระดูกใหญ่เบื้องเอือกมะพร้าวก็หนาคอหนาเอายางเลยครับ ผิวดีสวยครับตัวนี้ ควายพึ่งได้แขวครับเป็นทำผสม พอดีเลยครับเอาไปรุ่นพันรอบครับเบื้องท้ายเบื้องหางครับหางยาวเลยคอ ท้ายก็กว้างครับ นี่ครับ ครับยืนหันแล้วครับคุณ จับได้ใบได้ครับหู้ นี่ แบงค์อะไรครับแม่นี่
แม่นี่เปิดไว้49,000 บาทค่ะ
49,000ครับขอซื้ออีกแล้วครับ ผสมให้ไว้แล้วครับเอาไปรุ่นพันรอบ เอาไปรุ่นพันรอบ ถ้าเงียบเงียบโยกอะเอาไปจัก40-50 มือใช่ไหม
ค่ะ
จัก2-3 รอบเลยครับจังตรวจแนะนำแต่ถ้าเป็นขึ้นกับผสมตัวไม่ไปเลยครับเพราะราคานี้เขาเปิดราคาทองว่างอยู่แล้ว
ค่ะเพราะว่าเขาผสมได้10 กว่ามือไหมค่ะผสมช้างอุดร
เขาก็เลยราคามันก็เลยเป็นทองว่างไปแต่ถ้าติดเนี่ยก็คือกำไรเห็น
แม่นค่ะ
จังใดกับกำไรครับพันแม่140บวกจังเสีย
ค่ะ
ติดทองมาจังใดเขาขายขวม5-6ไปอยู่แล้วครับเรา หน้าตาหุ่นรูปร่างเพิ่นลำเนื้อลำคิงเพิ่นถือว่า พันธุกรรมเพิ่นมาดีอยู่ สิมีเรามีกออยู่แล้วครับตัวนี้ พุ่นนะครับเบิ่งงามครับ พอซื้อมากๆครับแม่นี่เอามีอีกบ่มีอยู่เนาะ
มีค่ะ
ตัวต่อไปเลยครับ ครับผมตัวที่7เฮา กล้วยเผือก
กล้วยเผือกค่ะ
รายละเอียดเลยครับตัวนี้
รายละเอียดตัวนี้ลูกสาวมังกรขาวค่ะ
อายุ
อายุ6 เดือนค่ะ
กล้วยน้อย6 เดือนครับ
ค่ะ ส่วนสูงสูง117ค่ะ
ลูกสาวมังกรขาวครับมังกรขาวเป็นกล้วยเผือกครับกล้วยเผือกพ่อพันธุ์กล้วยเผือกเอายางโชว์เลยครับ
ค่ะ
ถุงยางครับกล้วยน้อยอยู่เพิ่นก็ กำลังหัดเสียก ท่านได้คุ้นมือปานไหน
เขาก็แท้งเขาจ้ะ
นี่ครับเบื้องลำเนื้อลำโตเพิ่นมันอยากอาจจะขาวจุนพูนยังน้อยเด้อครับเพราะว่า เขาไทย หาโมงเช้า นี่ครับเรื่องลำเนื้อลำโตสายพัฒนาสายอนุรักษ์ซะไปกล้วยเผือกนี่เขาเรื่องเพื่ออนุรักษ์พัฒนา เลี้ยงเสริมบารมีก็ว่าไปละครับ กล้วยเผือกกะ หาประมาณนี้นะครับไปเลี้ยงขาบ่แพงเอายางเลยครับยางโชว์เลย
ไปลงมา
ยางไงเบิ้ง
เร็ว
ลำเนื้อลำโตครับ เปลี่ยนเสียกเปลี่ยนเข้าไหมครับเพิ่นก็เลยเป็นบ่ทันได้เป็นเสียกบันได ตื่นรถตื่นรถ ไอ้รถมันไปก่อน นี่ครับขาดน้ำเลี้ยงจักน้อยครับขาดน้ำเลี้ยงจักน้อย เอาไปใส่หญ้าใส่ฉีดหวานฉีดยาเขาสิเหลี่ยมสีงามขึ้นนะครับนี่สายอนุรักษ์
ค่ะเพิ่งแยกนมแม่ออกค่ะ
สายอนุรักษ์กล้วยเผือกครับแบงค์เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดแบงค์ไว้32,000 บาทค่ะ
32,000ครับ
ค่ะ
หน่อยๆนี่ยังตัดกล้องนะนี่ครับเบิ้งกระดูกแข้งขาเพิ่นนี่ใหญ่ไปหนาอยู่ด้วยครับใช่ครับว่าเพิ่น แยกแม่มาแยกนมมา
ค่ะแยกแม่มาค่ะ
เอาไปถือกหวานถือกยาถือกหัวอาหารจังน้อยก็สิซัดหรอกครับนี่ ผิวเพิ่นดีอยู่ออกเผือกชมพูอยู่ เผือกฝ่ายเผือกชมพูอยู่ครับนี่ลำเนื้อลำชิ้งกับบ่มีกะดอกครับนี่
ค่ะบ่มีกาค่ะ
ครับตัวต่อไปแล้วครับ คมที่8สุดท้ายเฮาแม่ลูก
ค่ะ
ตัวพี่เด้อครับลูกเพิ่นตัวหน้านี่
ค่ะเป็นตัวข้างหน้าค่ะ
รายละเอียดแม่ก่อนครับแม่เพิ่นสูงเท่าไหร่
แม่เพิ่นสูง130ค่ะ
130สายพัฒนาเฮาเลยครับคมนี่
ค่ะ
เบิ่งครับอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนมาครบแล้วครับ
ค่ะ
ได้ลูกมาประมาณจากตัวเหรอ
อานาซีเมนตัวที่3ค่ะ
ตัวที่3นี่ตัว
ค่ะลูกเพิ่นเป็นตัวแม่ค่ะ
ลูกแม่
ค่ะ
สายใดครับสายใดลูกเพิ่นนี่
ลูกเพิ่นนี่ผสม เป็นลูกสาวสร้างอุดรค่ะ
นี่เนาะนี่แล้วครับตัวนี้
ค่ะใบหลอดเอกสารครบนะคะ
นี่ครับเดี๋ยวไล่มันก่อน ไล่ก่อน
มาลูกมาพี่มาเร็ว
ไปเบิ้ง ลำตัวไฟหุ่น หูขนาด ก็อยากไปเลย เดี๋ยวให้เบิ้งครับ นี่ครับ เอินเอาเนี่ยเอินเอาลูกเนี่ย
มามาลูกมา
นี่
เร็วเร็วเร็ว
มันจะเข่าทั้งโหมมันห่อน นี่เลยครับ เบิ้งรายละเอียดแม่เอาเบิ้งด้านข้างครับ แม่สายพัฒนาบานๆเขาครับส่วนสูง130
ค่ะ
นี่ครับ นี่ลูกสาวสางอุดรครับ สีสวย สี เหลืองอุ้ยหุยครับ เอายางเลยครับยางเลย บริหารสายพัฒนาขาบ่แพงครับ ถ้าไปเลี้ยงจักน้อยแม่เพิ่นก็ขึ้นก็จะได้ผสมแล้วครับ
จ้า ลูกกับลูกตัวแม่จ้า
เนี่ยลูกแม่ครับ
มาลูกมา
ทรงลูกงามดีครับ คนละสีกับแม่เลยทรงลูกไปทั้งพอเพิ่นเลย นี่จังเอิ้นว่าควายทรงลูกกับทรงไปหาพอนี่ครับ พ่อแม่เขาสายบานๆพัฒนาครับ แป้งอะไรครับคมนี่
เปิดไว้29,000 บาทค่ะ
พอซื้อมากๆบอกเลยว่าซื้อมากๆถูกโตถูกโค้มกับพอซื้อคักอีหลี เอาฝากเบอร์โทรกับสถานที่ตั้ง
ค่ะ
เขามีโปรโมชั่นบ่ถามก่อนมีส่งฟรีให้บ่
มีส่งฟรี150 โลค่ะ
เพราะว่าควายเขาบ่แพงบอกว่าคลิปแรกเขาควายบ่แพงเขากะสิส่งให้ทำนี่ก่อนเดี๋ยวต่อไปทำมันหมานเดี๋ยวส่งฟรีภาคอีสานไปเลย
บ ค่ะ แม่นค่ะ
เอาเบอร์โทรครับ
098-226-1413 ค่ะ
สถานที่ตั้งฟาร์มเขาครับ
บ้านโนนปลาเข็งตำบลภูเขาทองอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
เนี่ยครับฝากไว้พี่น้อง FC ของช่องคนอีสานพาม่วนครับนี่เป็นคลิปแรกครั้งแรกของทั้งน้องบีเพิ่นติดต่อผมตั้งแต่ปีที่แล้วล่ะ
ค่ะ
บ่ได้คิวกันอีหลีครับนี่เพิ่งได้อีหลีครับเพิ่งได้แต่ ต่อไปผมก็บอกว่าเดี๋ยวจะมาถ่ายให้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าเบิ้งควายก็ถือว่า โอเคดีอยู่เหมาะกับการแนะนำพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเฮาถือว่าราคาบ่แพงแล้วก็มีมาให้เลือกหลายราคาหลายแบบ ถือว่า น่าติดตามกับฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เฮาให้กำลังใจเพิ่นครับติดตามเพิ่น อ้าว Facebook เดี๋ยวผมลงให้เนาะ ติดต่อได้ทั้ง Facebook ทั้งหน้า Facebook ทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์บ่เบอร์นี่
แม่นค่ะเบอร์ไลน์น้ำหอมค่ะ
เบอร์ไลน์ครับฝากติดตามเพิ่นไว้ครับแต่ช่วงหนึ่งผมบ่ได้มาไทยก็สิก็ไปติดตามทั้งหน้าเฟซเลยครับเพิ่นก็สิหาควายเข้ามาเรื่อยๆเดี๋ยวเขาได้คิวกันเดี๋ยวเขาก็สิมาถ่ายทำเรื่อยๆครับ ครับมื้อนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องเอาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับขอบคุณน้องบีครับ
ขอบคุณค่ะ